ต้นทุเรียนสามปีกว่าครับปลูกแบบธรรมชาติไม่เคยใส่ ปุ๋ยเคมีสารเคมีก็ไม่ใช้ เมื่อคืนครับ โดนลม นี่ครับขนาดต้นเล็กๆนะ ใบพับไปเลยครับ ต้องลงทุนเยอะปลูกทุเรียนอ่ะ มันถึงแพงไงนี่ขนาดมีต้นมะม่วงทางนี้ก็มะพร้าวนะครับ ผมปลูกต้นไม้ล้อมไม่หมดเลย ยังโดนลมพัดได้ขนาดนี้ แล้วคิดดูถ้าเกิดว่าต้นมันโตๆกว่านี้ ลมกำลังออกลูก โดนลมมาแล้ว มันจะเหลือให้เรากินไหมเนี่ย นี่ครับปลูกมะพร้าวล้อมไม่หมดแล้ว กันลม อันนี้ต้นเล็กยังไม่โต อันนี้ก็โตหน่อย ก็เหมือนกัน รอบด้านนี่มีทั้งป่าไผ่แล้วก็ มะพร้าว มันยังพับอย่างนี้ครับ กิ่งมันยังพับแบบนี้ ขนาดต้นเล็กๆนั้นเนี่ย นี่ กำลังจะทำใหม่อีกแล้ว ทำทีละหน่อยครับ เกษตรเพื่อชีวิต <laughs> อันนี้ ขุดหลุมแช่น้ำไว้ก่อนเพื่อให้น้ำมันซึมลงใต้ดิน ดินนี่ก็ถมใหม่ครับ เพิ่งลงทุนถมใหม่ ข้างๆนี่ก็ปลูกมะพร้าวไว้ละ ต้องปลูกมะพร้าวครับมะพร้าวหรือไผ่ต้นไม้ใหญ่เอาไว้ข้างๆเอาไว้กำบังลมครับ ถ้าไม่งั้น ยังไม่ทันโตแล้วครับกิ่งหักหมดเรียบร้อย <laughs> ผมก็เลยเลือกที่จะทำแบบ เคมีเคมีไม่ใช้ ใช้ปุ๋ยปุ๋ยหมักธรรมชาติอย่างเดียว ไม่ต้องลงทุนเยอะ โตช้าหน่อยแต่ไม่ลงทุนเยอะ <laughs> ปลูกไม้ป้องกันไว้เพราะเงินเราน้อยครับ ค่อยๆทำไป ถ้าเราใช้ปุ๋ยหมักปลูกธรรมชาติมันก็โตช้าหน่อยแต่มันจะแข็งแรง ลงทุนน้อย นี่ต้นสัก ปลูกบังไว้แล้วนี่ก็กล้วยปลูกใหม่ๆปลูกบังไว้ปลูกเป็นพี่เลี้ยง ปลูกบังแดดบังลม ก็พยายามทำไปครับ ก็ราคามันแพงครับจริงๆอ่ะที่ดินก็มีไม่เยอะหรอก ทำแบบผสมผสาน ไม่ใช้สารเคมีมันก็เลยรกๆแบบนี้ แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งมันประหยัดตังค์ดี <laughs> เราก็ทำงานอย่างอื่นไปอย่าไปรอกิน แต่พืช ที่เราปลูกอย่างเดียวครับ เพราะบางที มันอาจจะออกไม่ทันหรือบางช่วง ถ้าทำเกษตรอย่างเดียวผลผลิตมันตกต่ำเราก็ลำบาก เราก็ทำทีละนิดนิดหน่อยครับ ไม่ต้องกู้ใคร ใช้ทุนน้อยๆใช้แรงเยอะๆก็พออยู่ได้ไหมครับ ทุเรียนแพง ปลูกเองบ้าง <laughs> เผื่อจะได้กิน มาเล่าสู่กันฟังครับว่า เหตุผลที่มันแพงเพราะว่ามันทำยากนี่เองแหละ ลองปลูกดูแล้วถึงรู้ว่ามันทำยาก